สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War นะฮะ แล้วก็สวัสดี เพื่อนๆที่ติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็มีรักแฟนเกมทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้มาหามอยก็ได้คอนเทนต์แปลกๆมานะฮะ แต่ว่า ตอนแรกว่าตั้งใจว่าจะทำจบอยู่ที่หอคอย normal นะครับ แต่ว่า ถ้าเวลาว่างเยอะก็น่าจะลองทำ hard ด้วยนะฮะ ก็อันนี้จบชั้น เก้าสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวผมไปให้ดูก่อน ทันท่าน ทันท่านบ้าน <laughs> บ้านหนึ่งวันนะฮะ โคตรขิงเลยนะวันนี้โคตรขิงขิงก็เดิมอีกนะ อันนั้นสองวันนะ อันนี้วันหนึ่งนะ คืออยากจะทำมานานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลานะฮะ ตอบคำถามนะผมไม่เล่นทั้งวันนะ ผมไม่ได้เล่นทั้งวันนะ เพราะว่า ผมหลับช่วงเช้าตื่นตอนบ่าย ตอนเย็นก็ขับรถไปขายของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆมันใช้เวลาเล่นไม่เยอะครับ ถ้าเกิดรู้แนวทางนะฮะ ก็ ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกงอีกนะครับ มอนที่ผมใช้ก็คือหนึ่งเลยถ้าอยากเล่นแบบผมก็ ปั้นมอน ที่จะจบหอครับ ผมปั้นมอนที่จะจบหอเลยก็คือ พวกล่มไฟเนี่ยครับแฟรี่คิงไฟอะไรพวกเนี้ย ผมก็ปั้นประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมปั้นมาห้าตัวหลักนะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ ใช้ไม่ได้ใช้ลงหอเลยนะครับ ใช้แค่เอาไว้ฟาร์มเล่นๆนะครับ ลงหอก็นี่ครับ อันนี้ อันนี้ลมไฟใส่ rune แจกนะครับ แล้วก็แฟรี่คิงไฟก็ใส่ rune ที่ได้จากภูเขาเอเดนนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ใส่ rune ที่ได้จากมังกร บี สิบ นะครับ สองตัวนี้ใส่ rune จากที่ได้มังกร บี สิบ อันนี้ไปฟาร์มโกเลมยักษ์เอานะครับ ทั้งหมดที่พูดทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาก็คือนั่นแหละครับ วันหนึ่งนะฮะ มา มาดูของรางวัลก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้รับได้ยังเอ่ย โอ้โห เล่นเร็วเกิน เพื่อนๆที่สงสัยว่าทำไมรับไม่ได้คือ มันรับไม่ได้นะเพื่อนๆ ถ้ามันยังไม่ครบ อันนี้รู้สึกว่าต้องสองวันอะถึงจะรับได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็รอไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าเป็นชั้นสิบแสงมือต้องรอสามวันถึงจะรับได้นะครับ เอาไม่มีอะไรให้เปิดจริงดิ ผมรับไปแล้วเหรอ ไหน อ๋อ ผมยังไม่จบนี่หว่า ลืมลืมโมเดโมนะฮะ เอาไปตีชั้นร้อยก่อนนะครับ ตีชั้นร้อยก่อนนะครับ ผมเลยเห็นชอบ คนก็พูดกันเยอะแยะมากมายเลย ว่า เดี๋ยวนี้วันหนึ่งก็จบได้แล้วอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ ชิบหายแล้วนะฮะ ออกไม่ทัน เอาละเคลื่อนเฮ้ยทันทันทันรถเกตติดไหม โอ้โห รถเกตเขาไม่ติดนะฮะ เอ้ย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  เออโหตีใครดีวะเนี่ย ลมน้ำก็จะออกด้วยนะฮะสงสัยตอนนี้ต้องเล่นใหม่แล้วนะดูทรง แช่ติดไหมติดทีเถอะปั๊มอือหือติดหมดนะครับ ออราเคิลเขา จะออกอีกแล้วว่าออกเขาจะได้ turn อีกอะนั่นไง ผมเกลียดมันมากเลยฮะออราเคิลเนี่ย โหย อืม เล่นใหม่น่าจะง่ายกว่านะเพื่อน ต้องลดลดเกียร์ให้ติดอะครับ ที่ออราเคิลเนี่ย โหจังหวะแบบ อี เอ็กซ์ หน่อยดิ คาว X หน่อย X หน่อย เนี่ยลดหน่อยดิโอ้โห ปวดหัวกับหัวน้ำเลยนะฮะ อืม หัวน้ำแช่ บับ เออตายสักตัวหนึ่งไป รีบไต่เกินนะครับ speed ก็เลยน้อยไปหน่อยนะ ปกติ speed ผมต้องปั้นแบบ ห้าสิบหกสิบฮะอันนี้แบบน้อยมากครับ โหลมน้ำก็จะออกละ ตันดิ โอ้โหเหลืออยู่ตัวหนึ่ง เอาไงดีวะเรา นี่แหละ ลมน้ำก็จะออกโอ้ย ออกแล้วขึ้นก็จะออกลมน้ำก็จะออกอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ยอ้าวเรียบร้อยครับ bye bye ฮะ bye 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 ออราเคิลทั้งสองตัวนะ bye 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 เอ้าไม่ตายด้วยเรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรฮะ เหลือตัวเดียวนะครับจบปัญหาออราเคิลนะฮะ เออแหมทีอย่างนี้แล้วติดนะ ติดตั้งแต่ turn แรกก็จบแล้วหัวน้ำ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ผมจบบ่อยครับเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมแบบไอ้นี่ผมผมอยู่กับไอ้การจบหอคอยเนี่ยบ่อยมากเลยนะครับรับจ้างก็เยอะนะฮะ เอ่อใครที่ทักมาผมผม ผมรับทำเฉพาะบ้าน บ้านแรกเกิดนะครับบ้านที่เขาแบบว่าเกิดนานแล้วอะไรเงี้ยผมไม่ได้รับนะเพราะว่ามันหนึ่งเลยคือมันบวกรูนแพงฮะ กว่าจะอัพรูนทำตัวมาจบเนี่ยมันใช้เวลานานครับถ้าบ้านที่มันเลยสิบห้าวันแล้วอะนะครับผมเลยไม่ได้รับนะครับ ขนาดผมมีแบบตัวสีดาวแสงมืดแบบ ที่เขาเล่นกันอะ ผมยังไม่ไปเล่นเลยครับเพราะว่าผมผมขี้เกียจครับ มันเสียเวลาในเรื่องของทั้งต้องฟาร์ม rune ต้องอัพ rune แพง หลายอย่างครับสลับ rune ก็ไม่ฟรีนะฮะ ก็เลยเออ ก็เลยไม่เล่นนะครับมีเยอะมากเลยครับเป็นร้อยอะ ไอ ดี ผมอะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเออ สนใจก็ลองทักๆมาในใต้คอมเมนต์อะไรครับเดี๋ยวผมไปตอบ หรือไม่ก็ มาอยู่ที่ช่วงจังหวะด้วยนะครับบางทีผมแบบเออผมไม่ค่อยว่างผมก็ไม่ไม่ไม่ได้รับอ่าทำจบให้นะครับแล้วแต่ช่วงด้วยนะ ใครที่ไม่มีเวลาว่างอยากจะเออมี ไอ ดี เป็นของตัวเองอะที่ไม่ได้ซื้อเข้ามาแล้วแบบเออ บางคนเขาไม่ได้มีความสุขกับการซื้อ ไอ ดี เนาะแบบเอออยากอยากเล่น ไอ ดี ตัวเองนี่แหละแต่แบบไม่มีเวลาเล่นแต่อยากแบบเออจบหอร้อยอะไรเงี้ยก็ก็ใช้บริการผมได้ครับ ใช้บริการผมได้นะครับส่วนมากก็ไม่เกินสี่วันครับที่ผมทำทำให้นะ ไม่ไม่เกินสี่วันจบครับ อ้าย โอ้ยอ้ายมาพอดี โอ้ยโอ้ย บัฟฟานช่วยชีวิตนะครับ เอาจริงหอนอร์มอนเนี่ยทีมที่มันที่สุดเลยนะครับคือทีม damage ฮะ อีก ไอไอดีก่อนหน้านี้ผมอะมีอะไรนะมีคูอิดลมเอ้ยไม่ใช่มีคูอิดไฟนะฮะมีเสือลมนะครับโหยโคตรไวอะเพื่อนๆคูอิด skill นะครับแล้วก็ ผัวน้ำเอ้ยคูอิดไฟ skill ใช่ไหมแล้วก็โอนิไฟตามอะ ปาดโคตรแรงนะเพื่อนๆแรงจัดอะ พอพอได้ turn มาก็ อ่า เสือลมนะฮะลดเกรดไปอีกดอกหนึ่ง เอาเฮ้ยมันก็แยกล่างเลยเฮ้ยรออยู่เนี่ย เออโอ้สีฟ้าด้วยนะจ๊ะ อืม ไปก่อนดอกหนึ่ง อ่าเราหักดาบ ตัวนี้ ปั๊บนะฮะนะครับแช่ วิธีการฆ่าตัว ไอ้พวกนี้นะฮะ อ่า สตันลูกน้องนะครับแล้วค่อยตีลูกน้องนะฮะ ถ้าลูกน้องไม่สตันอย่าไปตีมันนะครับ ปั๊บ เอ๊ะนอร์มอนนี่เราจริงๆเราหวดบอสได้เลยป่าวะ ผมก็ไม่แน่ใจนะไม่ค่อยได้เล่นนานนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ สตัน อืมบัฟก่อนนะครับ เอ้ย ไม่ได้ออกเทิร์นหรอกนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ หลับต่อ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ๋ออ๋อใช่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  ถ้าแยกเป็นสีนี้รู้สึกว่าค่า ค่าไอ้นี่มันได้เลยฮะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะอย่าเพิ่งออกมา อุ้ย ตายไป โอ้ย อืม อืม เดี๋ยวเราค่อยฆ่ามันนะครับเรารอแบบว่า สตันก่อนเอาไม่ตันอีก เฮ้ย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  เฮ้ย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  อืม เดี๋ยวเพิ่งออกมานะฮะสตันแช่ไปหน่อยเออ ปั๊บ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 นะครับฮิวนะฮะถ้าตัวนี้ตายก็ชนะแล้วครับผม ชิวๆเลยนะครับอ้าวเรียบร้อยครับลดเกรดไปนะฮะ สตันไปนะครับ โอเคครับออโต้ได้เลยฮะเรียบร้อยครับ บายบายนะครับ โอ้ได้ทำสักทีนะฮะคอนเทนต์นี้ อยากทำมานานมากมายมหาศาลแล้วนะฮะ อ่า เราจะได้เข้าไปขิงแนวๆหน่อยนะฮะ ขิงแล้วนะฮะขิงแล้ว <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณนะฮะเอ๊ะ <sighs> มาดู กัน จะ เกลือไหม คือเกมผมก็บอกอย่างนี้นะ คือผมแม่งก็ทำคลิปช่วยเหลือคนอื่นอะไรเยอะแยะมากมายนะ ขอแบบว่า ดีๆอ่ะนะ แบบ ให้ตัวดีๆกันบ้างนะ ขอร้องละนะ เฮ้ย อาสัญญาว่าถ้าอันนี้ได้ห้าดาวก็จะตั้งใจเล่นอ่ะ จะเล่นต่ออาจจะจะไม่หัวร้อนจะไม่ขายอ่ะ พาม พาม <laughs> โอ้ยเกลือจริงๆเกลือจริงๆโจรสลัดลมโอ้ย โอ้ <laughs> อ่าอ่าอ่าเรา เป็นคอนเทนต์ของเราอยู่แล้วนะครับ ว่า เปิดให้หมดนะฮะเพื่อนๆ เปิดให้หมดครับ พามอ้าว ห้าดาวห้าดาวโอ้โหคลายเอ็ดนะฮะ โอ้โห เป็นไม่ผ่าเลยนะครับผ่าหน่อยดิ พานุยอุ้ยนะฮะ ก็ นี่ครับแสงมืดของเรานะครับแพ็คนี้ผมซื้อทุกรอบนะครับ เอเราอยากได้ธาตุอะไรวะ ธาตุไฟเหรอคูอิดไฟไงเออ นะไป จริงๆไม่อยากได้หวังแสงมืดนะฮะ ไป ไป โอ้โหไป ไป ไป ใครที่เกลือๆก็ดูมาดูผมไว้นะครับไป แสงมืด โอ้โห พาหน่อย แฟรงเกนสไตน์โอเค นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแบบเกลือๆนะครับก็โอเคเราทำได้แล้วนะครับ ที่ตั้งใจไว้นะครับเดี๋ยวขอแคปหน้าจอก่อนนะนี่นะครับโอเค สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ